การหดตัวและการคลายตัวของกล้ามเนื้อ โปรตีนไมโอซินและแอคทินจะเรียงซ้อนกันเป็นชั้นๆ สลับกัน มีหน้าที่โดยตรงเกี่ยวกับการหดตัวและการคลายตัวของกล้ามเนื้อ การหดตัวของกล้ามเนื้อเกิดจากการที่แอคทินเลื่อนเข้าหากัน ส่วนการคลายตัวเกิดจากการเคลื่อนตัวออกจากกัน ในสภาวะกล้ามเนื้อคลายตัว ตัวประจุแคลเซียมจะถูกเก็บในซาร์โคลพลาสมิกเรติคิวลัม โทรโพนินและโทรไพรโมโอซินจะทำหน้าที่ร่วมกันเพื่อป้องกันการจับตัวระหว่างแอคทินและไมโอซิน จึงไม่เกิดการหดตัวของกล้ามเนื้อ แต่เมื่อมีประจุแคลเซียมในซาร์โคลพลาซึมเพิ่มมากขึ้น ประจุแคลเซียมนี้จะถูกโทรโพนินจับไว้ จึงทำให้โทรโพนินและโทรโพรไมโอซินแยกออกจากกัน สร้างครอสบริดจ์ระหว่างแอคทินและไมโอซิน เกิดเป็นแอคโทไมโอซินขึ้น จึงทำให้เกิดการหดตัวของกล้ามเนื้อตามมาได้